วันนี้คุณพบอยู่กับเกม WarFrame สงครามล้างเผ่าพันธุ์ เสียงภาคภาษาไทยโดย พันธมิตร กูจะพากกันเลยดีวะ เอาเป็นว่ายานแม่สีแดงกำลังบินอยู่ ลงมายังโลกที่มีชื่อว่า เอ่อ ดาวที่มีชื่อว่าโลก โอเค ตัวละครนี้เป็นตัวละครสมมุติซึ่งไม่มีพระเอกและไม่มีนางเอก หนังเรื่องนี้จะจัดทำภายใน เอ่อ สักห้านาที สิบนาทีแล้วกัน
Heavy infestation ahead. Get ready.
และนี่คือนางเอกของเรื่อง สั่งอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลย ประมาณว่าเราต้องปกป้องสิ่งนี้จากหมาป่า อ้า นี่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  ดูจากทรงแล้วมันไม่น่าจะมีแค่หมาป่าเว้ย อื้อหือเราก็ทำได้แค่ฟันมั่วๆ ย่อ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  อืม ฟันอย่างบ้าคลั่ง ไอ้บ้าดาบ อืม นี่ นี่ อืม เหมือนไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย หรือว่ากูช่วย ว้าวแค่เวฟห้าก็ไปดีกว่า นี่ โชว์พลังที่แท้จริง ฟุบ อืม มาเลยเจ้าพวกสัตว์ประหลาด ตอนนี้คุณกำลังพบกับสงคราม มนุษย์ต่างดาว ย่า อือหือเวลนี่อัพรัวๆ นี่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  ฮ่าฮ่า นี่ตายกันทั่วหน้า นี่นี่ อ๋อไม่อยากจะบอกว่าพระเอกเรื่องนี้ เอ้าไม่มีพระเอกนี่หว่า ลุกขึ้นสู้ดังไฟใจร้อนแรงดังไฟ กูฟันมันตายหรือว่าไอ้เหี้ยนี่มันฟันตายวะ ดูจากทรงแล้วมันน่าจะเป็นคนฟัน ไหนลองยืนนิ่งๆให้มันฟันคนเดียวดิ เฮ้ย เดี๋ยว หน้าคุ้นๆ เฮ้ย ตัวเดียวกันนี่หว่า เฮ้ย ฟัน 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 ช่วยเขาฟัน อือหือ ดูจากทรงแล้วฟันมั่วนี่หว่า เราจะเดินฟันกันรอบโลงศพที่เราต้องป้องกันนะ เดินฟันแล้วก็เดินวนไปเรื่อยๆ ทำหน้าที่เหมือนเกาะ แล้วทำไมกูไม่วนวะ เดินวนไป เดินวนไป เดินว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 น เย้ ตายหมดแล้ว โคตรกากเลย อืม แม่งระเบิดอัดหน้ากูอีก ไอตัวสีเทาๆ เอ้ย น้ำตาลน้ำตาลนี่น่าจะเหมือน creeper นะ เดินเข้ามาใกล้ๆแล้วก็ระเบิด อืม อืมมานู่นแล้ว ย่อย่อโอ้เหมือนไม่ได้ฟันแม่งตายเลยอืมนี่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 เดินผ่ากลางแม่ง อ๋อเป็นไงหลุดออกไปได้ปะน่ะโอ้โหเต็มเลย เดี๋ยวเวฟห้าเดี๋ยวเปิดอันติ โอ้ไม่ล้ม อืมไอพวกสัตว์ชั้นต่ำพวกอายุไขมีจำกัดนี่นี่นี่ ฟันได้บาข้างมาก อืมโอ้ยตายเลย อยากเล่นก็ไปโหลดกันได้ WarFrame ใน Steam โอ้เย่ ฟรีเกมฟรี ถ้าไม่อยากฟรีก็เติมเงินมันจะได้ไม่ฟรีเย่ ง้อขึ้นมาสังเกตการ จะว่าขึ้นมาหลบภัยก็ได้ <laughs> หนีหนี มันมาแล้วหมาสองตัวมาแล้วอีกตัวหนึ่งมาแล้วมาแล้วมาแล้วแต่ไม่หมดเลยต้องไปช่วยเขานี่โดดลงมาอย่างเท่อะ อะไรวะน่ะ Complete Affinity ปล่อยแม่ง เอ้ยอะไรวะเนี่ยอย่าอย่ามายุ่งกับโลงศพบ้าหรือเปล่า อืมนี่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 โอ้โหโอ้โหถ้าจะเยอะขนาดนี้เปิดอันตีแม่งเลยบูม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 โอ้โหแหลกขึ้นมาทันใด นี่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  นี่นี่ตายตายก็ตายตาย อันตีน่าจะเพิ่มความเป็นอมตะแล้วก็ตีแรงขึ้น วิ่งแล้วก็กด E อย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรเลย แฮ่แฮ่
Reinforcements
ไม่เอาแล้วไม่เล่นเรากลัว
Do you choose to leave now or continue fighting?
มาดิมาดิ มาดิเร็ว เราจะไม่เล่นด้วยกันได้ไปเลยไปไหนก็ไปเลย โถไม่เล่นคนเดียวก็ได้ Mission complete เล่นไปนานๆเดี๋ยวก็
Very impressive, Tenno. You held them all back.
แพ้เชื่อดิ
Time to get out of here.
อืม แรงสามสิบเกือบหมดแล้ว อืมยังไม่เกือบหมดดีกว่ามันยังไม่ขึ้นแรงสามสิบเลย เย้ อือหือ ยานมีไอ้นี่ด้วยหิมะหิมะตกในยาน อืม ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรละมาเล่นให้ดูแค่นี้แหละจบคลิปเลยแล้วกัน สวัสดีนี่เราเอง